ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2022/2023 สัปดาห์ที่ 6 วันเสาร์ที่ 3 กันยายน 2565 เอเวอร์ตันเสมอลิเวอร์พูล 0-0 เบรนท์ฟอร์ดชนะลีดส์ยูไนเต็ด 5-2 เชลซีชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-1 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 นอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้บอร์นมัธ 2-3 ท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะฟูแล่ม 2-1 วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ชนะเซาท์แฮมตัน 1-0 แอสตันวิลล่าเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-1 วันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน 2565 ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ 5-2 และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะอาร์เซนอล 3-1